เอาละครับมาเนื้อขาเกมขึ้นมา E.Eze E.Eze ถุยอะไรล่ะ Eze เอลเซ่นั่นมันขนมอะเดี๋ยวก่อนมาแล้วฝากที่มาก็จอเรนเต้ยอเรนเต้ม้วนกลับมาไปไม่ได้แล้ว Eze อยู่ข้างล่างครับ Eze ครึ่งมาหนึ่งทีแล้วซัดเลยฮะเรียบร้อยนี่ความผิวต้องยกให้เขาเลยครับพ่อหนุ่ม Eze ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เทพราคาถูกต้องที่นี่เลย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการซื้อขาย ไอ ดี คุ้มค่าปลอดภัยต้องที่นี่เลยโดยพ่อค้ามืออาชีพผ่านการซื้อขายมามากกว่า หนึ่งพัน ครั้งบริการรับ พี ซี แถมยังมีบริการโอน M ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่ปกคลิปได้เห็นวันนี้จะมารีวิวเจ้าดาวรุ่ง Eze ของคริสตัลพาเลซนั่นเองครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าค่อนข้างผิวเลยนะไม่ใช่ค่อนข้างคือมันผิวเลยอารมณ์แบบเนย์มาร์ได้เลยนะครับแต่ว่าก็มีหลายๆจังหวะที่ในเกมอาจจะแบบเออนิดนึงนะแบบว่าเท้าซ้ายเท้าขวาอะไรแบบนี้แต่ว่าดูทรงผมซะก่อนคือเวลาวิ่งในเกมก็จะแบบปึ๊บปึ๊บมันผมมันผมบ๊อบผู้หญิงอะคุณผู้ชมนะครับใครเข้ามาในฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวเจ้าหมอนี่กันว่าเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนก่อนอื่นจะพาไปดู stat ก่อนเลยละกันนะฮะนี่เลยครับประวัติของเขาครับ Eze ไม่ใช่ประวัตินะฮะ stat นะพูดผิดนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นบวกแปดเวลหนึ่งนั่นเองครับก็คือกลางรุกนี่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยแต่ว่านี่ก็เหมือนกับจะ
Okay.
boost กับอะไรนิดๆหน่อยๆของเขาด้วยแล้วกันครับก็เป็นกองกลางทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับก็เกิดปีหนึ่งเก้าเก้าแปดก็ถือว่าไม่น่าจะใช่ดาวรุ่งอะไรก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณยี่สิบห้านะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไปแล้วนะครับแล้วก็ skill move ถึงหกดาวเลยเพราะผมใช้เป็นบวกแปดเองครับรูปร่างนี่ผอมเลยแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูในเรื่องการแบบว่าความพริ้วความคล่องตัวการเลี้ยงบอลนี่คือทำได้ดีมากๆดูดิเลี้ยงบอลนี่หนึ่งร้อยยี่สิบควบคุมบอลหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายคือแบบเราเลี้ยงอารมณ์เหมือน ronaldo แต่ว่าแบบ drop ความเก่งของ ronaldo มันนิดนึงอะประมาณนี้คุณผู้ชมครับเท้าขวาห้าเท้าซ้ายสามคือเห็นผลแบบชัดเจนนะคุณผู้ชมครับในเกมคือเท้าขวานี่คือ the best เลยครับแต่เท้าซ้ายนี่ล่อแร่เลยนะโอ้โหยิงทีนี่หายเลยนะหายออกไปนอกประตูเลยนะไม่เข้าครับแต่ว่าพลังแฝงที่ได้มาก็จะมีเลี้ยงบอลไวครับผมแล้วก็มี long shot ด้วยยิงไกลได้ดีครับในคลิปจะมีให้ดูเลยว่ายิงไกลได้ดีมากๆแล้วก็แต่ผมแนะนำนะเป็นคนที่มีความอึดค่อนข้างน้อยนะน้อยแบบน้อยเลยนะร้อยสิบสามก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าวิ่งนาทีที่หกสิบมีความอึดมันเหลือแค่นิดเดียวผมแนะนำว่าใส่เป็นตัวนี้นะครับลด stamina ด้วยครับมันจะได้แบบว่าลดความวิ่งให้มันอึดขึ้นด้วยครับแล้วก็แนะนำนะครับเอ Eze เนี่ยถ้าใครมีเอกระทิงอะที่มันแบบว่ารับแรงปะทะได้ก็แนะนำใส่มาด้วยนะเพราะว่าเบียดอาจจะไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่นะครับ Eze เนี่ยจะเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีอารมณ์เหมือนเนย์มาร์ ronaldo แต่ว่าเท้าซ้ายคือไม่ได้เลยนะครับคือเลี้ยงนี่โอ้โหเลี้ยงกินตัวนี่คือยกให้เขาเลยความเร็วกับปฏิกิริยานี่เห็นปฏิกิริยาแค่ร้อยแปดแต่เอาจริงๆเนี่ยเวลาเหมือนจะเสียบอลมันจะรีบวิ่งกลับไปเอาบอลได้ทันทีนะมันจะเหมือนกับอารมณ์เหมือนพวกอองลีเหมือนเลวานที่ผมเคยรีวิวอะอารมณ์เดียวๆกันเลยแต่ก็ก็ถามว่าคุ้มค่าตัวไหมกับค่าตัวบวกไปอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านก็ถ้าใครแบบว่าไม่ซีเรียสหรือใครทำทีมชาติอังกฤษก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างแนะนำนะสำหรับใครที่เล่นท่าเก่งๆเนี่ยแนะนำเลยนะครับตอนนี้ก็ตอนนี้อ่าขอประชาสัมพันธ์ tie-in นิดนึงอันนี้ตอนนี้เรามีเสื้อเส้นสนามเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถ้าใครสนใจก็ ติดตามแฟนเพจได้เลยครับเส้นสนามใน Facebook นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงกับเจ้า E.Eze เดี๋ยวตามเข้าดูที่คลิปด้านในกันเลยฮะเอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของโรเซ่ครับอดีตสมาชิกของวงแบ็คพิงนะฮะไม่ใช่นะนี่เป็น E.Eze นะฮะแม่เป็นคนละเรื่องเดียวกันแล้วนะฮะโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า E.Eze เนี่ยเป็นกองกลางแนวรุกทีมชาติอังกฤษตอนนี้ก็ค้าแข่งอยู่กับสโมสรคริสตัลพาเลซนั่นเองนะฮะ ก็เป็นปี ยี่สิบเอ็ด เอ็น จี ก็เป็นปีเกือบใหม่ล่าสุดเพราะใหม่ล่าสุดก็เป็นปี แอล แอล เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเยี่ยงไรนะแต่ว่าถ้าโดยรวมเนี่ยผมบอกเลยว่า E.Eze เป็นอีกคนหนึ่งที่ทรงผมเท่ฮะ <laughs> แค่นั้นเลยฮะ ทรงผมเท่นะแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าเท้าซ้ายนี่คือยิงไม่ได้เลยผมย้ำว่ายิงไม่ได้เลยนะฮะนอกจากจะแบบว่าในกรอบแบบจ่อๆจริงๆนะเท้าซ้ายเขาค่อยจะหวังผลได้แต่ว่าถ้าเท้าขวานี่คือหวังผลได้แค่เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพลิ้วมากๆเลยเหมือนอารมณ์เหมือนเนย์มาร์ ronaldo เหมือนที่ต้นคลิปผมได้บอกเลยนะฮะแล้วก็ราคาที่บวกแปดตอนนี้ก็อยู่ที่ไม่แพ้ดูดูนี่นี่นี่คำว่าปฏิกิริยาดีจะเป็นแบบนี้เวลาเสียบอลมันจะวิ่งไปเอาบอลแบบเนี้ยซึ่งนักเตะบางคนมันอาจจะแบบไม่มีไงซึ่งความจุดเด่นของมันผมว่าก็มีจุดนี้แหละที่พอจะขายได้ในตัวมันบวกแปดตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองหมื่น สองหมื่นกว่าล้านเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่แบบว่าสายเลี้ยงกินตัวเนี่ยโอ้โหไม่ควรพลาดเลยนะฮะคือไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยไม่ต้องมีท่าก็ได้กดแค่ลูกศรก็ได้เพราะว่าเป็นคนที่เลี้ยงบอลติดเท้าดีมากๆแล้วก็มีเอ่อยิงไกลด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปนี้จะมีลูกยิงไกลให้ดูด้วยฮะนี่ครับ E.Eze หนีหนีหนีสเต็ปมันพิ้วจริงๆนะครับไม่อยากจะโม่เลยนะไปสองสองมินมาที่ E.Eze E.Eze วางบอลมาที่เกียร์ซ่ามาครับเกียร์ซ่าฝาที่ E.Eze เท้าซ้ายยิงเหมือนเยี่ยวนะฮะ ยิงอย่างนี้อย่ายิงเลยดีกว่าหมา E.Eze ดูดูความผิวมันดิแล้วทรงผมคือมันเท่มากนะมันแบบมันพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำอ่ะเออคืออเล็กซานเดอร์อาร์โนมันควรจะเป็นทรงผมนี้ตั้งนานแล้วอ่ะเข้าใจไหมคุณผู้ชม เนี่ยดูความผิวดิดึงบอลเฉยๆเขาก็วิ่งมาชนแล้วมันก็พุ่งล้มไปเลยนะครับ E.Eze นี่อาร์โนมึงดูไว้ทรงผมทรงนี้คือหน้าตานี่เหมือนของจริงเลยนะคือซึ่งแบบว่าตั้งแต่หลายๆปีบางตัวหน้ายังไม่เหมือนเลยขนาดแบบว่าปียี่สิบสอง เอช อาร์ หน้าคนบางคนยังไม่เหมือนเลยนะแต่ตัวนี้หน้าเหมือนแล้วนะทรงผมเท่ด้วยนะ ไฮไลท์ E.Eze ก็ต้องเป็น E.Eze ยิงซะหน่อยละเว้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นนั่นน่ะเฮ้ยเมนดี้ชี้ฝั่งนู้นว่ะอ่ะกูก็ยิงฝั่งนี้ดิฮะรออะไรล่ะ <laughs> จะไปเหลืออะไรล่ะฮะ โอ้โห E.Eze ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถามว่ายิงแรงไหมไม่แรงนะครับแต่ว่าเน้นทิศทางมากกว่าครับแนะนำถ้าจะยิงเป็นของ E.Eze แนะนำเป็นลูกปั่นดีกว่าครับกับถ้าจะเต็มข้อเนี่ยแนะนำว่าเต็มในกรอบเขตโทษดีกว่าเพราะว่าเวลายิงนอกกรอบนี้รู้สึกจะหวังผลไม่ค่อยได้จะยิงแบบ เหมือนไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่กับความอึดนะนี้เรื่องสำคัญแล้วเรื่องความอึดนะครับพอนาทีที่มันหกสิบเจ็ดสิบกว่าถ้าคือถ้าไม่ได้ใส่แบบว่าโค้ชฝึกฝนที่มี stamina เยอะๆเนี่ยก็ แป๊บเดียววิ่งหมดนะเพราะว่ารู้สึกวิ่งทั้งเกมหรือผมใช้งานมันหนักเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าเวลามันวิ่งนี่โอ้โหมันวิ่งเอาเป็นเอาตายจริงๆนะหกสิบนี่หมดแล้วนะต้องเปลี่ยนตัวนะครับหรือไม่ก็ใครเอามาแทนพวกเนย์มาร์วินิซิอุสจูเนียร์อย่างงี้ก็ก็พอเล่นได้นะครับ ย้ำว่าพอเล่นได้นะอาจจะแบบไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวมากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแนวรุกคนนี้ ดูฮะวางบอลนี้ส่งไปให้เรวานดอฟสกี้แล้วปั่นเลยฮะโอ้โห คือเอาจริงเลวานดอฟสกี้เล่นกับ E.Eze คือเข้าขากันมากนะคือเลวานมันยิงคมอยู่แล้ว E.Eze มันก็จ่ายบอลดีอ่ะ คือเอาง่าย E.Eze เนี่ยเน้นทางเลือกทางด้านการจ่ายบอลกับการไปกับบอลได้ดีกว่าพาบอลขึ้นไปแนวหน้าดีกว่าครับไม่แนะนำให้แบบว่าไปเป็นตัวจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเอาไปเบียดกับใครทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าเบียดก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะครับได้แต่ความผิวนะเอาง่ายๆครับนี่แต่ว่ามันหาช่องอะคือเดอะเบะเลยนะฮะนี่แต่ว่าขาซ้ายอย่างที่บอกครับเหมือนเยี่ยวนะฮะ จะถามว่าหาช่องดีไหมโอ้หาช่องดีเลยครับหาช่องดีเหมือนกับ อารมณ์เหมือน playmaker ดีกว่าอารมณ์ประมาณนั้นดีกว่าพาบอลขึ้นไปได้ส่งบอลได้ยิงได้แล้วแล้วก็ เหมือนเขาเอาง่ายๆทำให้เพื่อนเล่นง่ายดีกว่าครับมาดูจังหวะนี้ครับเรวานดอฟสกี้ E.Eze เฮ้ยดักได้ครับมาจังหวะนี้ฝากบอลด้วย E.Eze จังหวะนี้ยังไม่ได้แย่งบอลกลับมาจังหวะนี้นี่นี่ขาซ้ายนี่คือมันต้องแบบเนี้ยต้องจ่อๆแบบเนี้ยขาซ้ายคือไม่พลาดแน่นอนครับขาซ้ายแต่ว่าถ้าขาขวาเนี่ยโอ้ยหวังผลแน่นอนนะว่าขาขวาถ้าขาซ้ายนี่ก็เหมือนยิงเยี่ยวเนี่ยต้องแบบมุมแบบล่อๆอย่างนี้เออแล้วผมก็ต้องบอกนะว่าสำหรับไฮไลท์นี้เนี่ยคือผมไม่ได้เล่นกับคนคนเดียวผมเล่นกับหลายคนแล้วแต่ว่าผมไปตั้งค่าแบบว่าให้สีเสื้อแบบว่ามันไม่ซ้ำกันอะแล้วผมเพิ่งลืมว่าผมเปิดเอาไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาผมกด rank ไปเนี่ยผมไม่ชอบแบบว่าไป เปลี่ยนสีเสื้อแบบเวลากด rank เสร็จผมก็ไปกินน้ำไปเข้าห้องน้ำบางทีสีเสื้อมันเหมือนกันเด้อต้องขออภัยทุกผู้ชมด้วยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวมาไอ้พี่มึงเล่นแมตช์เดียวปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่นะฮะเล่นหลายแมตช์เลยแต่ว่านี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนเป็นนะครับโอ้โหเราไปตั้งตั้งนานนะครับก็เป็นแบบสีเสื้อที่เราเลือกไว้สามตัวฮะหมาละ
Okay.
E.Eze นี่ดูแทงบอลนะครับ โอ้โหแทงยิงก็เรียบร้อยแล้วโรเบิร์ตนะครับคมอยู่แล้วอะ คือเอาง่ายๆโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงหาช่องทำทางได้ดีละและไอ้คนจ่ายโหดยิ่งกว่า E.Eze อย่างที่ผมบอกคือขาขวา E.Eze นี่คือจ่ายได้พาบอลขึ้นไปได้นั่นเองครับมาดูลูกเตะมุมของ E.Eze กันบ้างครับว่าจะหวังผลได้สักเท่าไหร่กันเชียวฮะ มาแล้ว E.Eze เปิดเลวานดอฟสกี้เรียบร้อยครับนี่เปิดดีมันก็ต้องมีชัยไปกว่าครึ่งดีฮะทุกคนผมบอกแล้วนะฮะ E.Eze ก็ ถามว่าคุ้มค่าตัวไหมถ้าใครทำ full team อังกฤษผมว่าแนะนำเลยว่า full team อังกฤษ อารมณ์เหมือนฟิลโฟเดนเอาง่ายๆใครที่ถนัดเท้าขวาก็ไปฟิลโฟเดนนะครับถ้าถนัดเท้าเอ้ยถ้าถนัดเท้าซ้ายไปฟิลโฟเดนเออลูกนี้ชิปมะชิปหายเนี่ยรออะไรลูกนี้ นี่ความมั่นใจสูงนะฮะโอ้โห โอเคก็อย่างที่บอกถ้าใครทำ full team ชาติอังกฤษเนี่ยถนัดเท้าซ้ายนี่ไปโฟเดนเลยนะฮะแต่ถ้าถนัดเท้าขวาผมแนะนำเป็น E.Eze นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับคือตอนนี้ตลาดก็ค่อนข้างที่จะวายด้วยแล้วเงินผมว่า สองหมื่น ล้านก็ไม่น่าแพงแล้วม้วนตัวมาลูกนี้ ปั่นเลยฮะนี่อย่างที่ผมบอกได้แต่ลูกปั่นนะครับลูกเต็มข้อต้องในกรอบเขตโทษเท่านั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครมีพลังแฝงสำหรับโค้ชอะไรนี้ก็ไปลองใส่กันได้แต่ที่สำคัญนะครับ stamina กับกระทิงนะครับอย่าลืมนะครับใส่ไปด้วยนะฮะถ้าไม่ใส่นี่โอ้โหเล่นยากแล้ว E.Eze วิ่งแป๊บเดียวมันหมดแล้วครับความอึดนะความอึดมันเยอะก็จริงแต่พอเล่นในเกมจริงมันไม่ค่อยได้อึดเยอะตามที่แบบว่ามันโมไว้ใน stat เลยนะฮะ โอเคครับก็คือดีเราก็บอกดีไม่ดีเราก็บอกไม่ดีนะฮะเออเนี่ย E.Eze มาอีกแล้วฮะ E.Eze ไปแล้วแทงมาเลวานดอฟสกี้โอ้โห จบได้ทุกรูปแบบจริงไงหมอนี่นะฮะโอเคก็สำหรับใครที่มีแบบว่า ไอ ดี โหดๆเทพๆหรืออยากแบบว่าพี่ผมเติมกิจกรรมมา ห้าพัน พี่เปิดให้ได้ไหมก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ในไลฟ์เลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูไลฟ์ได้ทุกวันนะใน Facebook แล้วก็ YouTube เส้นสนามนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่า ตอนนี้มี member ก็สามารถสมัครได้สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมหรือชอบกันก็สมัคร member มาพูดคุยกันได้เองแล้วลูกนี้ฮะลูกนี้นี่โอ้โหขาซ้ายอีกแล้วฮะยิงไปไหนเลยเฮ้ยขนาดจ่อๆเนี่ยโอ้โหขาซ้ายสามนี่คือไม่ได้เลยอารมณ์เหมือนริวันโดเลยนะครับริวันโดก็ได้แต่ซ้ายคือขวาไม่ได้ไอ้หมอนี่ก็ได้แต่ขวาซ้ายไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห ยังมายืนกำหัวอะไรล่ะเฮ้ย หาดูลูกนี่ฮะไปแล้ว E.Eze เอ๋คึงมาแล้วแทงโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเยอะแทงแต่ละทีนี่คือได้เปรียบแล้วเลวานยิงแม่งโคตรดีนะไอ้หมอนี่ใครที่ไม่เคยใช้เลวานก็ไปลองใช้ซะนะครับยี่พวกตระกูลทีวายนะผมแนะนำคือแม่ง the best มากนะครับเลวานดอฟสกี้นะดูดิแทงไปคือหลุดเลยดูดิแทบจะไม่ต้องแบบวิ่งตรงวิ่งตามอ่ะ ก็ถือว่าเป็น meta เลยก็ว่าได้มาดูลูกนี้ E.Eze ฟรีคิก เต็มหัวฮะ ไม่เป็นไรฮะได้เตะมุมครับลูกนี้มาดูการเตะมุม E.Eze อีกทีฮะ ลูกนี้ ลูกนี้ E.Eze เปิดมา เต็มหัวอีกแล้วเลวานดอฟสกี้ฮะแม่ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับไฮไลท์ของ E.Eze นะถ้ารักกันชอบกัน E.Eze ก็กดไลค์ให้ E.Eze คอมเมนต์ให้ E.Eze หน่อยละกันนะฮะก็เป็นสมาชิกวงแบ็คพิงนะมึงยังจะเล่นอีกนะฮะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยละกันนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ก่อนจะจากลาเดี๋ยวรู้ลูกนี้ความผิวของ E.Eze E.Eze ม้วนมาหนึ่งทีนี้แล้วตอนนี้สองคน สองคนต่อใครไปหนึ่งทีแล้วซัดเลยฮะเรียบร้อยฮะนี่ความผิวของเขามันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับก็เอาไว้เป็นประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
In the sea, the memories crashing into me, so close to the edge of something so worth it. You had the world right at your feet, and almost is all we'll ever be.